สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสายดาร์กนะคะเอ่อก็หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะคะ ประมาณ สองสาม อาทิตย์เลยค่ะ เนื่องจากภารกิจงานประจำค่อนข้างแน่นนะคะ แล้วก็ต้องไปอบรมที่ต่างประเทศด้วยค่ะ ค่ะมาวันนี้นะคะอาจารย์หน่อยอยากจะมาทำคลิปให้พวกคุณเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้อยากจะมาเช็คพลังงานกันสักหน่อยค่ะ พลังงานของคุณแล้วก็พลังงานของเขานะคะค่ะรบกวนนะคะทุกคนเลยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานๆนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้อาจารย์หน่อยด้วยนะคะ การอ่านไพ่ของอาจารย์หน่อยเป็นพลังงานรวมไม่สามารถตรงได้กับทุกคนค่ะ ไม่สามารถนำไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น กรุณาหลับตาทำสมาธินะคะ แล้วก็ส่งกระแสจิตมาให้อาจารย์หน่อยนะคะ นึกถึงตัวเองค่ะ ตอนนี้ขอเช็คพลังงานของตัวคุณก่อน พลังงานของพวกคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง อาจารย์หน่อยขอจับไพ่หนึ่งใบเพื่อเช็คพลังงานของพวกคุณค่ะ โอ้ไพ่ Strength นะคะ คุณนะคะอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ หรือจะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีความผูกพันกับคนลัคนาราศีสิงห์เช่นกันนะคะ ค่ะสำหรับคุณเป็นคนที่สตรองนะคะ เป็นคนที่เป็นผู้นำมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มีความรู้สึกที่จะตัดสินชีวิตของตัวเองนะคะ บางครั้งคุณก็อาจจะอยากจะมีใครสักคนมาดูแลคุณเหมือนกันนะคะ คนที่คุณรักคนที่คุณชอบน่าจะเป็นคนที่มีสถานะที่ด้อยกว่าคุณนะคะ อาจจะด้วยเรื่องของอายุนะคะ แล้วก็เรื่องของสถานะทางเรื่องของการงาน แล้วก็ฐานะในเรื่องของสังคมแล้วก็การศึกษานะคะ ก็คือจะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากคุณมากเลยค่ะไม่ทราบว่าตรงหรือเปล่านะคะ ถ้าตรงก็ไปกันต่อค่ะ ขอดูพลังงานของคุณต่อเนื่องกันไปก่อนนะคะ อาจารย์หน่อยขอจับไพ่สักสามใบค่ะ เพื่อดูตัวตนของคุณต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คพลังงานของเขากัน คุณมีไพ่ Three of Pentacles นะคะ มีไพ่ Strength อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีไพ่ The World นะคะ ช่วงนี้นะคะคุณมีงานที่ต้องทำเยอะมากนะคะ คุณต้องติดต่อสื่อสารกับชาว โดยเฉพาะชาวต่างชาติต่างประเทศ หรืออาจจะต้องเดินทางไกลนะคะ ไปในท้องถิ่นที่คุณไม่คุ้นเคยนะคะ อาจจะเป็นข้ามจังหวัดข้ามภูมิภาค ข้ามภูมิประเทศ หรือข้ามประเทศเลยนะคะ ตัวคุณเองนะคะ มีความเข้มแข็งสตรองนะคะ ช่วงนี้จะมีภาวะการทำงานค่อนข้างหนัก มีสิ่งที่ต้องตัดสินใจสำคัญหลายอย่างนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับเรื่องของงาน แล้วก็คุณรู้สึก drop รู้สึกเครียดกับงานที่คุณกำลังทำอยู่ คุณรู้สึกว่าคุณทำงานยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะสำหรับตรงจุดนี้นะคะ ค่ะ แล้วจะมาดูพลังงานความรักของพวกคุณกันด้วยค่ะ พลังงานความรักของพวกคุณนะคะ ขอสามใบค่ะ พลังงานความรักของพวกคุณนะคะ มีไพ่ Eight of Cups นะคะ เป็นไพ่เอ่อ Reverse ค่ะ มีไพ่เอ่อ Knight of Cups นะคะ พลังงานของความรักของพวกคุณนะคะ คุณยังมีความรู้สึกเฝ้ารอใครบางคนอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าการเอ่อคุณเคยมีการแยกจากกันออกไปแล้ว คุณตัดสินใจที่จะ เอ่อ ยุติหรือว่าเบื่อหน่ายกับความรักเนี่ย คุณรู้สึกคุณอยากจะขอพักแล้วก็ขอบาย คุณเบื่อกับการที่ตัวเองจะนั่งมาจมจ่อมอยู่กับ ความรักความคิดถึงใครบางคนอยู่นะคะ คุณเลือกที่จะเดินหนีออกไปจากความสัมพันธ์นี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าคุณเองก็ยัง กังวลแล้วก็มีความเจ็บปวดกับเรื่องของความรักในครั้งก่อนหน้าอยู่ คุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่ค่ะ แล้วก็คุณมีไพ่เนี่ย Nine of Cups นะคะ คุณกลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามคุณก็ยังคิดถึงใครคนนั้นอยู่ แล้วใครคนนั้นเขาก็คิดถึงคุณเช่นกัน ค่ะ อันนี้คือตัวตนและพลังงานของคุณในวันนี้นะคะ ไม่ทราบตรงหรือไม่ตรงยังไงก็อย่าลืมเมนไว้นะคะ อาจารย์หน่อยขอดูค่ะ คนต่อไปคุณหลับตาส่งสมาธิให้ไพ่ของอาจารย์หน่อยนะคะ คิดถึงใครคนนั้นค่ะ ให้นึกถึงหน้าของเขาไว้นะคะ อาจารย์หน่อยขอเลือกไพ่หนึ่งใบ เพื่อดูพลังงานของใครคนนั้นที่คุณกำลังคิดถึง นะคะ ขอไพ่หนึ่งใบค่ะ นึกถึงเขาค่ะ มีไพ่ The Lovers เขาอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ หรือว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ยังอยู่ในห้วงแห่งความรักนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ มีความคิดแล้วก็อยากจะ มีใครสักคนหนึ่งอยู่ในความคิดเหมือนกัน เขามีความคิดคิดถึงคุณอยู่นะคะ มีไพ่ The Lovers เขาคิดถึงคุณนะคะ อาจารย์เดี๋ยวขอดูไพ่ พลังงานของเขาต่อไปค่ะ หลังจากที่หยุดไปนานนะคะ อาจจะดูดวงติดๆขัดๆหน่อยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็กลับมาเริ่มใหม่ค่ะ <coughs> มีไพ่ Four of Wands นะคะ มีไพ่ Two of Wands มีไพ่ King of Swords นะคะ เอ่อ ไพ่บอกว่าอะไรคะ เขาเองเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรู้สึกในคิดของตัวเองนะคะ จริงๆเขาเป็นคนที่คิดถึงแต่เรื่องงาน คิดถึงแต่เรื่องของชีวิต เอ่อ ครอบครัวนะคะ เป็นคนที่มีความรับกับรับผิดชอบครอบครัวสูงมากนะคะ ตั้งใจที่จะตั้งมั่นสร้างครอบครัวให้ดีนะคะ แล้วก็มีไพ่ Two of Wands นะคะ ใครคนนี้นะคะ เขาอาจจะมีคนตัวเลือก เข้ามาให้เขาเยอะนะคะ ตอนนี้เขาทุ่มเทกับเรื่องของการงานเป็นหลักเลยนะคะ เขาคิดว่าเขาอยากจะทำงานให้ดีนะคะ อยากจะเลือกเลือกที่จะโลกเลือกเลือกที่จะ เอ่อทำแต่เรื่องของงานก่อน เรื่องของความรักนี่เขาเอาไว้ที่หลังเลยค่ะ ณ ตอนนี้พลังงานของเขาเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ พลังชาวธาตุลมค่ะ ตุลกุมเมถุนนะคะ ซึ่งตัวเขาเองตอนนี้เขามุมานะกับเรื่องของการงาน ตั้งสติเรื่องของการงาน แล้วก็เรื่องความรักเขาเอาไว้เป็นเรื่องรองเลย แต่ที่สำคัญนะคะ มีไพ่ The Lovers นะคะ เขาน่าจะมีความคิดถึงคุณบ้างเหมือนกันนะคะ มีความคิดถึงแต่ในเรื่องความผูกพัน มีช่วงเวลาที่อยู่ใกล้ชิดกัน เอ่อ เดี๋ยวอาจารย์หน่อยขอจับไพ่อีกสักสามใบนะคะ ถามถึงความรู้สึกแล้วก็พลังงานของเขาที่มีต่อคุณค่ะ อย่าลืมนึกถึงใครคนนั้นนะคะ หลับตาส่งสมาธิมาค่ะ พลังงานของเขาที่คิดถึงคุณค่ะ มีไพ่ The Fool มีไพ่ Ten of Cups นะคะ แล้วก็ไพ่ Six of Swords สิ่งที่เขาคิดถึงคุณก็คือว่าเขาคิดว่าคุณคงจะตัดใจจากเขาไปแล้วนะคะ มีไพ่ The Fool คุณอาจจะได้หลุดพ้นได้พูดคุยกับคนอื่น แล้วก็มีความสุขสนุกสนานกับชีวิตของคุณที่ ดูดีคงจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดีมากกว่าตอนที่อยู่กับเขานะคะ เขารู้สึกว่า คุณคงจะไม่คิดจริงจังอะไรกับเขาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เขาก็คิดว่าความรู้สึกที่เขามีกับคุณ Ten of Cups นะคะ เขาคิดถึงคุณมากนะคะ คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความคิดอยู่ในใจอยู่เสมอว่าอยากจะ ได้ร่วมชีวิตกับคุณ หรือได้มีความชัดเจนจริงจังกับ ตัวคุณนั่นเองนะคะ มีไพ่ Six of Swords นะคะ มีความเจ็บปวดนะคะ ที่คุณตัดสินใจเดินออกมาจากเขานะคะ เอ่อ ทำให้เขารู้สึกว่า คุณคงจะไม่ให้อภัยเขา แล้วก็คงจะไม่กลับมาหาเขาอีก นะคะ ในความรู้สึกแบบนี้นะคะ นี่คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณค่ะ เรามาดูสิ่งที่เขาจะกระทำต่อคุณนะคะ เป็นไพ่สามใบสุดท้ายแล้วกันนะคะ มีไพ่สามใบค่ะ ความรู้สึก เอ่อ แล้วก็สิ่งที่เขาคิดจะทำกับความสัมพันธ์ที่เขามีต่อคุณในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะคะ มีไพ่ Knight of Wands ค่ะ มีไพ่ Ten of Wands แล้วก็มีไพ่ The Magician Knight of Wands นะคะ เขามีความคิดที่จะติดต่อสื่อสารส่งข่าวสารมาหาคุณ อาจารย์หน่อยมองว่า เอ่อ ไม่เกินเดือนสิบนี้นะคะ เขาจะมีการติดต่อสื่อสารมาถึงคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการฝากของส่งมาทางออนไลน์แชทนะคะ Ten of Wands นะคะ ออนไลน์โซเชียลสื่อไลน์เลย แล้วก็หรือว่าในแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ TikTok อะไรแบบเนี้ย เขายังคงส่องยังคงดูคุณอยู่เสมอค่ะ มีไพ่ The Magician ด้วยนะคะ เป็นคนที่เอ่ออยากที่จะทำอะไร คืออยากจะมีการติดต่อสื่อสารนะคะ ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะคะ อาจจะมีการติดต่อไปที่เพื่อนคุณ หรือว่าใช้พลังงานในจุดของเขา พยายามที่จะคิดถึงคุณส่องคุณดูแลคุณอยู่เสมอ ตลอดเวลาเลยสำหรับคนคนนี้นะคะ ก็นี่คือการอ่านไพ่พลังงานของคุณและพลังงานของเขา ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะ toxic กันพอสมควรนะคะ ถ้าเกิดคุณเองถ้ามีใคร พลังงานตรงกันเนี่ยไพ่ก็จะตอบ ตรงกับอย่างที่ที่อาจารย์หน่อยอ่านนะคะอย่าลืมเม้นในเรื่องของความคิดของคุณว่ามันตรงไหมนะคะถ้าถ้าตรงนะคะแล้วคุณอยากรับไว้ก็เม้นรับคำทำนายแต่ถ้าคุณไม่ต้องการรับคำอ่านไพ่นี้ก็ไม่ต้องเม้นนะคะแล้วก็เลื่อนผ่านไปนะคะกดหัวใจไว้ให้อาจารย์หน่อยด้วยนะคะอย่าลืมกลับมาติดตามคลิปของอาจารย์ในถัดไปนะคะก็จะพยายามกลับมาอ่านไพ่บ่อยๆนะคะหลังจากที่เคลียร์งานประจำเสร็จนะคะ ยังไงก็อย่าลืม ติดตามรอติดตามกันนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย